เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ขโมยเหรอวะ พี่ครับ ช่วยจับขโมยหน่อย
เกี่ยวอะไรกับกูวะ กูไม่ใช่ตำรวจซะหน่อย เอาเฮ้ย รถกูโดนงานนี่ กระเป๋าตังค์กูหายไปไหนวะ นั่นกระเป๋าตังค์กูนี่
ของคุณเหรอ
เออขอบใจนะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรของมึงวะ
อยากได้คืนใช่ไหม งั้นก็วิ่งตามจับผมให้ทันสิ
เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุดเอาไว้ หยุดหยุด เฮ้ยหยุด นี่คุณ หยุด หยุด นี่คุณ คุณ หยุดนะครับผมวิ่งตามไม่ไหวละ
เมื่อกี้ผมบอกให้คุณช่วยจับขโมยคุณทำไมไม่ช่วย
ก็ถ้าผมรู้ว่าเป็นของผมผมวิ่งตามไปแล้ว
นี่คุณหมายความว่า ถ้าไม่ใช่ของคุณคุณก็จะไม่ช่วยใช่ไหม งั้น ถ้าผมคิดเหมือนคุณคุณก็จะไม่ได้กระเป๋าตังค์คืนสินะ
ผมรู้ ว่าผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ รีบคืนมาให้ผมเถอะ
คุณจำคำของผมไว้นะ บางครั้งที่เราช่วยเหลือคนอื่น มันก็เท่ากับเราช่วยเหลือตัวเอง